วันนี้ก็ สวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปรายวันเลยนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกหนักอยู่หลายวันนะครับถึงช่วงนี้มันแรง เพิ่งแรงไม่ต้องรามวัน ปลากัดตำเคร่งลุยแน่ครับ แล้วว่าอันผมมาลงแล้วแหละ แล้วว่านั้นผมมาลงแต่ว่า ไปจับในเคร่งกันได้มาไล่ตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะอันนี้สังเกตไหมครับนี่ เดี๋ยวลงไปเลยแค่เมื่อกี้ตอนที่ผมมามันเขากำลังไล่ตัวเมียอยู่นะครับ แต่ว่านี่ก็หนีไปซะแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เคร่งเยอะมากนะครับเคร่งก็คือวอดนะครับ โอ้ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับนี่วอดช่วยเลยนะครับตัวโพตัวสีเขียวนะครับสีแคมมาร์กนะครับเมื่อกี้แถวไลเมียไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาแล่นะครับวันนี้จะมีวอดเยอะไหมนะครับเดี๋ยวเราก็แล่เรื่อยๆนะครับสังเกตวันนี้จะชอนจากในวอด แต่ว่า แล้วว่าแต่ผมจำครับ <laughs> อย่างที่ผมเคยบอกไปตอนแรกๆนะครับของปีนี้ว่าจะมี ว่าผมมันได้ปล่อยมาใช่ไปนะครับเมื่อวานได้มาตวงแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าได้ไม่ได้ อันนี้วอดแรงนะครับไม่มี ลิ้นพันไปแล้ว อันนี้ก็น่าจะวอดกันนะครับ นี่แหละ นี่ครับ ใบบัวมันจะ นูนขึ้นมา แบบไม่เป็นธรรมชาตินะครับลองดูนะมันไม่มัน โอ้ไม่ใช่นะครับเราคิดไปเอง แต่อันนี้วอดแน่นะครับวอด100%เลย นี่ครับ วอดเยอะมากเลยนะแต่ว่ามันจับยากนะครับพอมันตกใจก็มัดไปทันทีเลยนะ อันนี้ระวังที่โชนอันนี้เราก็แล่เนินไปก่อนนะครับอันนี้ฐานะเราก็ยังมีวอดนะครับ เจอไปตาใต้ครับ มันก็ไม่ได้นะครับว่างอีโมอยู่เปลี่ยนไปได้เลย เดี๋ยวเราค่อยๆย่องค่อยๆย่องนะครับ แป๊บ ด้านหน้านี่มีวอดนึงนะครับ ค่อยๆย่องค่อยๆย่องครับ นั่นเห็นไหมเห็นไหมนั่น เป็นฟองวอดอยู่ครับอยู่ใต้ บัวนะครับ ไอ้ยานะครับ เฮ้ยอันนี้เราหมดเลยต่อเนื่องนี่ วงห้างแดงเปรียบเลยครับยอดน้ำช่วยมากับตัวนี้ เดี๋ยวจับขึ้นในมือนะครับอันนี้แค่ตัวแรกนะครับตัวแรกครับในวอด อันนี้สีน้ำเงินนะครับสวยมากครับ คือวงห้างนี่แดงเลยอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวกล้องมันไม่โฟกัสแล้ว อันนี้ก็ไปจูนตัวทับไม้มาแล้วนะครับ อันนี้ก็วอดแล้วนะครับอยู่ใต้บัว การทำคลิปนกๆนะครับวันนี้ อันนี้ก็ห้าวเดินชอนวอดไปแล้วเรื่อยๆนะครับ ว่าจะได้สักกี่ตัว โดน ไม่พลาดกับไม่พลาดกับเดี๋ยวหามุมมาเลี่ยมก่อน อันนี้ก็จะเป็น ว้ายยะกล้องมันไม่โฟกัสใส่แล้วใส่ลาวไม่รู้ครับ มีปัญหาแล้ว อีได้เกืองไหมแล้ว อันนี้ก็ไปแต่งมาแล้วนะครับพอดีว่ามันมีเศษทรายนะครับติดอยู่ในกล้องนะครับก็เลยข้าวแค่ๆมันก็เลยไม่โฟกัสนะครับ อันนี้ก็มาต่อเลยครับเราจะไม่เสียเวลาแล้ว อันนี้ก็วอดนะครับอันใต้บัวนี่นะ มันจะปองปองพองพองถึงกาอัน นี่วอดอยู่ช่องทางแมทนะครับลองแรกนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็เร็วไป เฮ้ว่างอีโมอยู่กับเรียบร้อย อันนี้ไม่มีนะครับไม่มีไม่พลือนะครับ เดี๋ยว เราไปแลกกันวอดต่อไปนะครับ นี่นะครับเห็นไม้ครับ อันนี้ก็มีตัวนะครับอยู่ใต้วอดเลยอันนี้นี่ไปเร็วนี่ไปเร็ว นั่นครับ วอดสวยเลยนะครับอันนี้ แต่ว่าตัวได้นี้ไปแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่ชัดๆเลย เดี๋ยวลองเล่นนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็เหลียวลักนางเลยครับทีบกวาดกวาดไปครับไม่โดนนะครับมันไวมากนะครับปลาตัวนี้ ฮะรวย มันเร็วเหลือเกินครับ แต่เดี๋ยวผมเลยครับนี่วอดน่าจะเยอะอยู่ครับ เรียกว่านะผมไม่จับนะถึงช่วงแต่ว่าช่วงแรกนะครับที่ผมบอกว่าได้ปล่อยมาใช่ไปกันนะครับนี่วอดลาวครับ อันนี้โดนนะครับโดนเต็มๆครับโดนเต็มๆ อันนี้สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมจับขึ้นมือเลย วงแดงสวยมากลาวครับ เฮีย นี่ครับ นี่สีน้ำเงินชัดเจนเลยนะครับนี่ อยู่ไม่แน่งนะครับ นั่นครับสวยงามมากครับอันนี้เดี๋ยวเก็บใส่ขวดนะครับ ถึงเดี๋ยวไปต่อถึงนู่นวอดแล้วนะครับตัวหน้าเรา เดี๋ยวผมจับตัวนี้ใส่ขวดก่อน เสร็จเร็วนะครับมาตอนวอดนี้ เจอตัวไหมไม่รู้ครับจับไปก่อนนะครับโทกลาวครับนี่ครับอยู่เทเดียวครับจังงูเม็ดครับ ไม่แต่ในโมที่ครับนี่เดี๋ยว ก็ขึ้นมือมาก่อนครับ อันนี้สีเขียวนะครับ สวยงามเหมือนกันแต่แมวนะครับ อันนี้ตื้อยังไม่พลาดคาตาเราที่ครับนั่นก็วอดนะครับ เห็นไหมเห็นไหม ใต้บัวครับ วอดลาว โอ้ อันนี้น่าจะไม่ได้นะครับแย่งไม่ถึงใต้เคลียงครับ นี่ครับ เดี๋ยว นู่นตาหน้านู่นมันลาวครับ นี่นู่นนี่ วอดหลบเราแบบพอฝนมันตกหนักแบบ ไวเราเดินหยิกไปเลย เอาลาวครับเอาลาวครับ เอา มุยอ่ะ งามมากนะครับตัวบุตรถึงตัวนี้ เดี๋ยว แป๊บ จับขึ้นมือก่อน นี่ครับ เดี๋ยวรอแหน่งแป๊บ ไม่ต้องแคบกับเรื่อยๆกับเรื่อยๆกับคลิปนี้โชว์มันจู้ใจไปเลย มันหย่อนแรงนะบอล นี่ครับ ถือว่างามมากนะครับตัวนี้ แต่ว่าห้างคาดนะครับเราแมวนะครับ เรียกว่านั้นจากแต่ว่าผมลองมานะครับ ที่ผมเคยบอกว่าผมปล่อยมาใช่แบบ ตอนนี้มีโลกแล้วนะครับก็ไซส์ประมาณนี้ถ้าปลากระต่ายเราเนี่ยครับ เรียกว่าผมได้ไปตัวนึง ถึงก็ได้ตะวันออกนะครับมาตัวนึงกันนะครับสีน้ำเงินสวยงามเหมือนกันแต่ว่าห้างคาดเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวในตู้นะครับ อันนี้ก็วอดแล้วนะครับตาหน้า นี่ไม่มีนะครับ วอดเยอะมากครับเนี่ยเดินเดินเดินเลยแถวนี้นะปอบเลยครับ เดี๋ยวผมกวาดสายตาเลยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาเลยแถวนี้นะครับเพื่อได้ทักวอดเดี๋ยวถึงเราค่อยเดินตัดไปแถว มุมทางนู้นกัน อันนี้ก็ไม่เห็นนะครับไปเลยทางนู้นปะ อันนี้นิ่มๆเลยนะครับ อันนี้เราเห็นมาแต่ไกลแล้วนะครับ น้ำยังไม่กระเพื่อมที่ นี่ช้าๆครับเราลุ่นไปเลยครับ ลุ่น วับ วอดนะครับ นั่นไง วับโดนนะครับโดนครับโดนแล้วลาวครับ นี่ไอ้จ้า เดี๋ยวแป๊บนึงผมจับขึ้นมือเลย นี่ครับ เลยต่อเฮ้ยพี่หลวง เก็บไว้เลย ครับแต่ว่าไม่ใช่ก้าวตาไปไม่เบื่อก็ใครสนใจก็โอ้ ก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับชื่อเฟซชื่อเดียวครับ ชื่อ YouTube เลยนะครับ ใครสนใจก็ทักก็ว่ามาเลยครับเดี๋ยวผมจะ เฝ้าดูอยู่ตลอดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยๆเดินนิ่มๆแถวๆนี้ครับ นี่ครับไม้สวยมากครับ อันตามีวอดตัวเดียว น่าจะโดนลาวครับแถวนี้ผมว่าน่าจะมีนะ เดี๋ยวไปเดี๋ยว อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีไม้นะครับตรงนี้ก็ไม่เห็นเม็ดวอดไม่เห็นอะไรกันนะครับ แต่ว่าเห็นมันพองๆอยู่นะครับใต้บัวนี่ เราลุ่นไปแต่ใต้เลย ซองแซงซองแซงซองแซง โอ้ไม่มีนะครับ ไปแปลตอนครับ ด้านหน้ามีวอดนะครับ น่าเห็นไหมครับ ถึงกันนูนกันนะครับนะเป็นฟองเป็นเม็ดอยู่ ถึงกาตาหน้านู่นเลยครับ วอดเลยนะครับ เดี๋ยวเราให้แลวอดก่อนวะให้มันจะหนีไปก็ไม่เผื่อนี่จะให้เห็นนั่น หา ครับ แฮ่หันวอดนึง ถึงตรงนี้วอดนึง ตรงนี้วอดนึง สามวอดนะครับเดี๋ยวเราลองรุ่นไปก่อนนะครับ อันนี้ไม่โดนนะครับไม่โดนไม่พื้อครับเรายังเลย ไอ้ยา ฮึบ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  เอาตีนเคี้ยเคี้ยกวาดกวาดครับ <laughs> ยังไม่โดนนะครับข้าวไม่ถึงตายวอดมานะ ไม่ปื้อไม่ปื้อเอาไม่เราเดี๋ยวเรามาแล่แถวฐานีฮิตเรา อันนี้ก็ ช่วยๆกันเลยครับพี่น้อง นู่นครับ อยู่ไกลๆกับใต้ใบไผ่ครับมีวอดอยู่ อันนี้เดี๋ยวผมไม่ได้ท้ายเลยนะ ผม ลุ่นไปแต่ใต้เลย ควับ อ๋อ เดี๋ยวได้ไหมไม่รู้ เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมมามุมใหม่ก่อนเรา เพราะว่าแสงก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ อันนี้ไม่รู้ตัวเท่าไรแล้วนะครับวันนี้สีน้ำเงินจะเยอะนะครับวันนี้ตรงนี้ วันนี้ผมกำปลาอยู่ในมือ นี่ผมกำปลาอยู่ในมือแต่ว่าตอนนี้ผมปลาวอดอันนี้ลอยเลยแบบลวกๆนะครับ สีน้ำเงิน ปูตึงมันก็ช่วยทุกตัวนะครับแต่ว่า ตูผมมีน้อยไงผมเลยต้องขัดนะครับอุ้ย ไม่รู้ห้างโพมาให้กับตัวนี้ ห้างโพนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มันมีซี่ตานะครับไปห้างเล็บอยู่ครับตัวนี้ตัวเก็บไว้นะครับ แต่บ้านนั้นมันมีซี่เท่าแก้มแถนข้อเคลือบ หางโผล่มาตวงแล้วนะครับซึ่งนี้เรามาพบชีมเงินแล้วเนี่ยผมจะแล่ปลาประมาณเนี้ย ตัวนี้ไม่ช่วยเราก็แล่นะเพื่อมันโด่งแดงมั่งเพื่อมันหางโผล่มั่งครับ มันก็เป็นปลาแปลกแล้วนะครับหายาก เพราะว่าในปลาใต้นี่มัน เพราะว่าปลาใต้นี่มันจะไม่มีนะครับ ส่วนมากเขาจะเป็นปลาหางปัดนะครับหางโผล่จะหายากนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยนะครับ อันนี้แค่กัน ฮึบโฟกัสแล้ว ไม่รู้ยังไม่ครับ ฮันวอดอยู่ใต้อัน ปลาไม่รู้อยู่ไหน โดนนะครับโดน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  โดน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  ตัวนี้เราแลกก่อนนะครับ ว่ามันเปลือวงห้างเอ้ยจ้ะ บาดใจแล้วลาวกับนี่ เนี่ย ตัวเล็กจริงครับแต่ว่าวงห้างมันช่วยนะ อันไหนครับนี่ปลา อันไหนไอ้ยะ งามดิกๆกับงามปรับๆเลย ตัวนี้ก็ผ่านลาวนะครับตัวนี้ อันนี้เก็บไว้ถึงเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวกันในตู้นี้อีกที่ครับ ว่าช่วยไม่ช่วย ไปเดี๋ยวจับตัวนี้ใส่ขวดตึงเดี๋ยวเราไปแล่นต่อครับ มาต่อนะครับ นี่วอดหนึ่ง นี่แก่แคนครับห่างไปประมาณ2 คืบนี่วอดหนึ่งลาวนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะจับแบบดักหน้าถึงกันเราจะลอม ให้ได้ทีเดียว2 วอดนะครับ ไม่เผื่อเขาตกใจกับตรงนี้มันซ้ายมันเยอะนะครับ เขาน่าจะไม่ลงไปถึงด้านล่างที่ นี่ครับสาลายไปครับนี่ นี่น้ำก็ประมาณ สะดือนะครับผมสูงประมาณ175 เซน อันนี้ก็น้ำลึกพอตัวเลยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเอาวอดด้านหน้าวอดด้านหน้านี่ในตัวยังอยู่กับใต้วอดเลยนี่มันเลยเม็ดเลยปะนี่ นี่เราลักปะนี้เลย ตัวสีเขียวตัวนั้นเรากวาดปะนี้เลยดาวเลยครับนี่ครับไอ้จ่านู่นวอดแตกลาวครับไอ้จ่าตากลาง นี่โดนอยู่แล้วครับ มาลาวครับมาลาวครับ จับขึ้นมือรีวิวเหมือนเดิมนะครับกดร้อยลบ ไอ้ตัวนี้คาดอยู่ลาซาเนะ ได้ สีเขียวนะครับคาดยองยังเม็ดแมวนะครับ ร้อยเลยครับถึงก็ได้เป็นพอพันต่อไปนะครับ อันนี้ก็ ไม่รู้ว่ายังตัวยังอยู่เลยไหมนะครับ อยู่นะครับมาใช่ไหมไม่รู้ครับนี่ ไอ้ยา ขาดเลยครับนี่ ไข่เต็มเม็ดนะครับนี่ งั้นเม็ดข้าวๆอยู่กับตึงเลยพี่น้องมาเลยแต่ว่าผมบอกแล้วตึงเบิดเราท้ายจัดเวกับนี่ครับกล้องแต่ มาใช่นะครับ มาใช่ชัดเจนนะครับนี่คือตัวที่สองแล้วนะครับนี่ มันไม่ใช่ยั่งตัวเดียวเนี่ยนะครับผมปล่อยไปประมาณ20ตัว นี่มาใช่กับชัดเจนเลย นี่ครับ ปลาป่ามหาชัย เขาว่าปลามหาชัยนี่จะมีเทเดียว ในประเทศไทยนะครับซึ่งก็เป็นแหล่งเดียวแหล่งเล็กๆนะครับกำลังจะสูญพันธุ์นะครับ ผมไม่แน่ใจกันว่าอยู่สมุทรสาคร ซาว่าสมุทรสาครผมก็ไม่แน่ใจกันนะ นี่คือมหาชัยนะครับ แฮ่ มหาชัยเทจังหวัดสตูลนะครับตอนนี้ ปล่อยไม่จะกี่ตัวนะครับนี่ปลาไส้นี้ก็คือเป็นโลกปลานะครับ แสดงว่ายังมีอีกหลายตัวเลย ตึงนั้นวอดไข่เขาเต็มเลยนะครับอันนี้เราจะไม่เอานะครับ เดี๋ยวพอปลาเขาจัดการเองครับนี่ไม่เผื่อเราปล่อยแต่ว่านะปลามันจะโลวอดนะครับ นี่เหมือนให้มันอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันก็เลี้ยงโลงเองครับไม่เบื่อซึ่งพอมันไม่เลี้ยงก็ไข่มันจะฝักเองนะครับ ไข่จะฝักเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับถึงในธรรมชาติเขาจะเอาตัวรอดได้ครับว่าเราปล่อยนะครับเราไม่เอานะครับ เพราะว่าในธรรมชาติเขาจะฝักตัวได้นะครับเหมือนบางคายนะครับเหมือนปลาเนี่ยเขาจะเป็นมือปืน เหมือนนกกาเว้าเล่มเนี่ยเขาจะว่าพอตั้งไว้อย่างเดียวนะครับชมถึงกับบอกเขากลางคืนเขาตักไข่นะครับ ตักไข่ให้ปลาตัวอื่น ให้พอปลาตัวอื่นที่เลี้ยงปลาเก่งๆเลี้ยงลูกแทนนะครับพอบางที่ปลาตัวนั้นมันช่วยนะครับแต่ว่ามันเลี้ยงปลามันเลี้ยงลูกไม่เก่งพอเลี้ยงลูกไม่เก่งก็เลยพอเอาแต่ไข่นะครับให้ตัวอื่นฝักแทนนะครับตักไข่ไปตัวอื่น เป็นมือปืนรับจ้าง นี่วอดลาวนะครับ มาใช่เทจังหวัดสตูลนะครับเทนี่เทเดียวแน่นอนครับ อันนี้ตายซี่มัน นี่นะ หานครับ อันนี้ตายซี่มัน วงห้างแดงเอากับไม่แดงแมว ควับขาวกับ สวยงามตามทองเรื่องนะครับ แต่ว่าแมวกับตัวนี้ปล่อย เดินแล้ววอดแล้วครับเดี๋ยวฐานะมันยังวอดอยู่เลย แล้วว่าแต่ผมได้มาใช่กับผมจะได้ตรงนี้กับตัวไอ้ตัวจะสมบูรณ์แล้วเนี่ย แต่ว่าตรงนี้มันมีวอดแล้ว อ่านครับอันนี้ไม่เอาเลยตัวนี้ ไม่จับเลย ลองได้ตรงนี้ครับ โทกลาวกับนี่เตะประจำเลยอันนี้แล้วว่าก็ได้มาใช่ตรงนี้ครับ อันนี้ได้ปลาตายตรงนี้แล้วนี่ก็ช่วยการจับขึ้นมือเลย ปล่อยล็อกแล้ว แต่ว่าผมได้ตะวันออกมาตวงกันกับซีมเงิน สวยงาม เดี๋ยวเราคอยรีวิวกันในตู้นะครับอีกที เดี๋ยวผมเห็นมาแต่ไกล แถวนี้มันยังอยู่วอดนะ พอเราเข้าแค่ หาไม่พบครับ แสดงว่าปลามาใช่มันต้องมีไล่ตัวเลยนะครับ นี่ น่าจะวอดแล้วใช่ป่องๆครับ ลงแรกครับ ไม่ใช่นะครับแต่ว่านี่วอดแน่ครับ อันนี้ก็ยังไม่โดนนะครับ ห้ามกับปลามาใช่ วอดนั้นมีไข่นะครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะข้ามสายพันธุ์นะ เขาน่าจะเพาะ พันธุ์หรือว่าผสมกับมาชัยของเขานะครับ ไอ้โบนี้ก็น่าจะเป็นรุ่นโลกแล้วนะครับถ้าว่าเป็นรุ่นพอมันตัวน่าจะเท่านิ้วชี้แล้วนะครับนี่ก็วอดลาวครับ จับแต่วอดอย่างเดียวครับวันนี้ นี่โต๊ะลาวครับนี่ เดี๋ยวแป๊บเดียว เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ ปลาจังหูครับ นี่เลยจ้ะ ร้อยเป๊ะ นี่ช่วยทุกตัวเลยนี่ใกล้จะเป๊ะไง นี่แหละแต่ตัวนี่โคช่องลอย รวมจงว่าไป สนใจก็ตักมาได้นี่ตัวนี้งามดาวนะครับถ้ายาวเอาได้เลยเนี่ย เนี่ยวงห้างยศน้ำเกล็ด เฮ้ยลามังกับตัวนี้เอาไม่เอาลาวครับเราถือว่าได้แล้วตัวเดียววันนี้ นี่แต่เดินเลยผมว่าปบเลยนะครับเท่านี้เดี๋ยว อันนี้ว่างขึ้นฟังนะครับเดี๋ยวเราเดินย่องๆไปเลย เดี๋ยวมีวอดเราคอยจับนะครับไม่มีวอดก็เราปิดคลิป ถ้ากวาดสายตาดูนะครับไม่มีแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้เห็นของแปลกนะครับมาใช่ในจังหวัดสตูลนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราปล่อยไม่ใช่กี่ตัวที่นะครับแต่ตอน น้ำพึ่งมาไม่ไหมนะครับตอนนั้นก็ปล่อยไปโลก พอแต่ว่าผมพอมันก็เลี้ยงมาใช่อยู่ประมาณ20 ตัวได้บางทีการเลี้ยงมันก็โยนลงบ่อเลย ปลาพวกนี้เขาจะผสมข้ามซ้ายกันไม่ได้นะครับ เมื่อตายกับมาใช่ก็แต่ว่าสมเป็นไข่ก็ไข่ฟอนะครับพอเป็นโลกกระหลวงตายเม็ดนะครับ แต่แหล่ช่วงแนวในนี้น่าจะมีมาใช่อีกหลายตัวเดี๋ยวเรามารอลุ้นคลิปต่อไปครับ ส่วนคลิปนี้ เป็นบันปืออยากให้ทำบันปือก็กด ให้คอมเมนต์มาได้นะครับ ใครอยากได้คลิปแนวไหนก็บอกได้นะครับเรื่องนี้วอดของเรา ที่ขึ้นแล้วนี่ ยัง อันนี้น่าจะไม่มีตัวอ๋อยังนะครับ มีสีเขียวแล้ว ลุยไหมครับลาซ่าเลยคลิปนี้ อันผมก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอไหมคลิปหน้า ไอ้ยานะครับ เฮ้ยอันนี้เราหมดเลยต่อเนื่องนี่ วงห้างแดงเปรียบเลยครับยอดน้ำช่วยมากับตัวนี้ เดี๋ยวจับขึ้นในมือนะครับอันนี้แค่ตัวแรกนะครับตัวแรกครับในวอด อันนี้สีน้ำเงินนะครับสวยมากครับ คือวงห้างนี่แดงเลยอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวกล้องมันไม่โฟกัสแล้ว นี่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็มีตัวนะครับอยู่ใต้วอดเลยอันนี้นี่ไปแล้วนี่ไปแล้ว นั่นครับ วอดสวยเลยนะครับอันนี้ แต่ว่าตัวได้นี้ไปแล้วนะครับเมื่อกี้เห็นอยู่ชัดๆเลย เดี๋ยวลองเล่นนะครับได้ก็ได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวลักนางเลยครับทีบกวาดไปครับไม่โดนนะครับมันไวมากนะครับปลาตัวนี้ ฮะรวย มันเร็วเหลือเกินครับ แต่เดี๋ยวผมเลยครับนี้วอดน่าจะเยอะอยู่ครับ เรียกว่านะผมไม่จับนะถึงช่วงแต่ว่าช่วงแรกนะครับที่ผมบอกว่าได้ปล่อยมาใช่ไปกันนะครับนี่วอดลาวครับ อันนี้โดนนะครับโดนเต็มๆครับโดนเต็มๆ อันนี้สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวผมจับขึ้นมือเลย วงแดงสวยมากลาวครับ เฮีย นี่ครับ นี่สีน้ำเงินชัดเจนเลยนะครับนี่ อยู่ไม่แน่งนะครับ นั่นครับสวยงามมากครับอันนี้เดี๋ยวเก็บใส่ขวดนะครับถึงจะไปต่อถึงนุ่นวอดลาวนะครับตัวหน้าเรา เดี๋ยวผมจับตัวนี้ใส่ขวดก่อน